สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรีวิวครับ นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาดูความพร้อมกันนะครับ รวมไปถึงข่าวดีที่โรมันอับราโมวิชนะครับจะเข้าไปเชียร์นัดชิงชนะเลิศ UCL กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันได้ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบรกไม่ออก สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันนะครับ รวมไปถึงสปอนเซอร์เจ้าใหม่ของช่อง Peter Boat ครับ อย่างเป็นทางการอีกอันหนึ่งครับ ฝากร้าน CBC Camera คลองหลวงคลองสามด้วยนะครับ มีบริการรับซื้อขายเทิร์นกล้องมือสองสภาพดีครับ มีรับบำรุงทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยนะครับ ราคาไม่แพง บริการดีมีหลายสาขาทั่วประเทศนะครับ ฝากติดตามกดถูกใจ สนใจทักแชทได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเหมือนกับทางกระเบนเน็บนะครับ บอกว่ามาจากช่อง Peter Boat ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าของร้านนี้เป็นแฟนเชลซีด้วยครับ เหมือนกับทางกระเบนเน็บเลยนะครับ สปอนเซอร์สองเจ้าของ Peter Boat แฟนเชลซีทั้งคู่เลยนะครับ ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันด้วยนะครับ มา มาดูข่าวกันดีกว่านะครับ วันนี้มาสายหน่อยนะครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมจะขอนอนเต็มอิ่มนิดนึงนะครับ วันนี้ดูบอลดึกด้วยนะครับ ก็ดูภาพการฝึกซ้อมก่อนละกัน ก่อนจะเจอกับเลสเตอร์ค่ำคืนนี้นะครับ นี่ครับ แวร์เนอร์ ซีเยก กองเต้ มากันครบครับ โอดอย นะครับ เจ้าหนูลิฟลาเมนโตก็มาซ้อมด้วยนะครับ รูดิเกอร์ยังใส่หน้ากากอยู่นะครับ คริสเตียน พูลิซิตนี่ครับ เอดูอาร์เมนดี้นะครับ แต่ว่าคืนนี้จะเป็นเกป้าลงเฝ้าเสานะครับ มาเตโอโควาซิชกลับมาซ้อมแล้วนะครับ ริสเจมนี่ กองเต้ เจ้าหนูบิลลี่ กิลมอร์ เบนชิลเวล มาโกส อลอนโซ กับแทมมี่ เอบราแฮม อันนี้เป็นการซ้อม session สุดท้ายที่สนามคอปแฮมนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปเวมบลีย์นั่นเอง มาดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับ บทสัมภาษณ์เอาเรื่องสภาพทีมก่อนละกันนะครับ สภาพทีมโทมัส ทูเคิลกุนซือเชลซีบอกว่ามาเตโอโควาซิชกลับมาอยู่กับทีมได้แล้วครับ หายเจ็บแล้ว แล้วก็การกลับมาเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการมากๆในแผงกองกลาง โควาซิชมีประสบการณ์ มีพละกำลังดีเยี่ยม คุมจังหวะได้ว่าจะเร่งให้เร็วหรือผ่อนให้ช้า แถมยังพาบอลไปกับตัวได้ดีมาก ซึ่งหลายคนคงเห็นไปแล้วว่าถ้าไม่มีโควาซิชกับกองเต้พร้อมกัน ทีมของเราจะขาดพลังงานตรงกลางสนามไปเยอะอันที่จริงเจ้าหนูบิลลี่กิลมอร์ก็เล่นได้ดี แต่คงไม่แฟร์ถ้าจะเอาไปเทียบกับกองเต้แล้วก็โควาซิชเพราะว่าอีกสองคนมีประสบการณ์มากกว่า ส่วนอาการของเอ็นโกโลกองเต้ครับที่ไม่ได้เล่นเกมนัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับโทมัสทูเคิลบอกแบบนี้ครับบอกว่าก็องเต้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับทำให้ต้องพักในเกมนัดล่าสุดแต่ว่าไม่ได้รุนแรงไม่ต้องกังวลว่าจะหนักขึ้นหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็ซ้อมกับเราทุก session ไม่มีปัญหาอะไรดังนั้นเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงกองเต้จะได้ออกสตาร์ทแน่นอนครับแล้วก็อาจจะได้เล่นจนจบเกมด้วย ส่วนความสำคัญของการเจอกับเลสเตอร์สองนัดติดนะครับโทมัสทูเคิลบอกว่ามันเหมือนกับเป็นรอบชิงทั้งสองนัดเลยครับคือเราพลาดโอกาสสำคัญจริงๆในเกมลีกที่เจอกับอาร์เซนอลเราไปแพ้คาบ้านนะครับเราต้องแก้ไขเรื่องนี้แต่ก่อนอื่นเราต้องโฟกัสที่นัดชิงก่อนเพื่อสร้างความได้เปรียบและสภาพจิตใจก่อนจะไปเจอกับเลสเตอร์อีกทีในเกมลีกกลางสัปดาห์การเจอกับทีมเดียวกันสองนัดติดมันยากแล้วก็ซับซ้อนมากแต่เราก็รู้สึกพร้อมเหมือนกันเราต้องแสดงปฏิกิริยาตอบสนองให้ดีที่สุดหลังจากแพ้นัดที่แล้ว ส่วนเรื่องของความคาดหวังนะครับโทมัสทูเคิลบอกแบบนี้ครับ จิตวิญญาณแห่งการเป็นนักสู้และจิตวิญญาณแห่งการคว้าชัยชนะอันนี้มาเต็มนะครับมาฟังกันทูเคิลบอกว่าอย่างแรกนะครับคือเขาดีใจมากครับคือเกมนี้จะมีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ที่สนามเวมบลีย์ด้วยทูเคิลบอกว่าเราชินกับการเล่นแบบไม่มีแฟนบอลแล้วก็ตอนที่แฟนบอลกำลังจะกลับมาแล้วผมแทบไม่อยากเชื่อการได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนบอลมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเรากำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่ซึ่งนัดนี้เป็นนัดที่สำคัญจริงๆมันคือนัดตัดสินแชมป์มันมีความกดดันแต่มันก็จะเค้นศักยภาพที่แท้จริงของเราออกมาด้วยผมหวังว่านักเตะจะทำผลงานให้ดีที่สุดผมเป็นโค้ชเชลซีและเมื่อคุมทีมอย่างเชลซีลงแข่งนัดชิงชนะเลิศเราจะมองอย่างอื่นไม่ได้เราต้องมองถึงการคว้าแชมป์เมื่อเราอยู่ใกล้แชมป์เราย่อมอยากเป็นแชมป์และทุกคนที่เชลซีล้วนต้องการเป็นแชมป์ทั้งหมดครับสุดยอดครับพูดซะปลุกใจขนลุกเลยครับโทมัสทูเคิลนะครับเป็นกุนซือที่ผมว่าจิตวิญญาณแห่งชัยชนะมาเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสู้แล้วก็เชียร์กันเต็มที่ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนเกร็ดน่าสนใจสภาพทีมของฝั่งเลสเตอร์หรือว่าปรีวิวส่วนอื่นๆนะครับมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับก็เตะคืนนี้นะครับย้ำนะครับซึ่งถ่ายทอดสดทางช่องทางไหนทาง beIN Sport นะครับจ่ายเงินสมาชิกดูกันได้ครับราคาไม่แพงนะครับเตะตอน ห้าทุ่มสิบห้า นะครับค่ำคืนนี้มาเชียร์กันนะครับซึ่ง ถ้าเกิดใครเชื่อเรื่องความเป็นสิงห์ราตรีก็ให้คิดซะว่าหมดพักครึ่งไปมันก็เข้าสู่เข้าสู่เที่ยงคืนแล้วนะครับไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสภาพทีมของเชลซีอัปเดตไปแล้วนะครับว่าไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ากรณีของโควาซิชกับคริสเตนเซนเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะฟิตทันเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจะมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองก่อน ฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเบรนแดน โรเจอร์สนะครับนัดล่าสุดโอ้โหโชว์ฟอร์มหรูครับบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้นะครับสภาพทีมของเลสเตอร์อ่ะ ตัวที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วแล้วก็ลงไม่ได้แน่ๆก็มีพวกเจมส์จัสตินฮาวิบานซิงกิชอึนแดแล้วก็เวสมอร์แกนส่วนกรณีของจอห์นนี่อีเวนส์นะครับผมไปเช็คใน Official Website ของเลสเตอร์มาเบรนแดน โรเจอร์สเขาบอกว่ายังต้องรอเช็คฟิตก่อนครับยังไม่ชัวร์ว่าจอห์นนี่อีเวนส์จะลงสนามได้หรือเปล่า เกร็ดน่าสนใจครับเชลซีนะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้มานะครับ เกี่ยวกับรายการนี้นะเจ็ดครั้งที่เจอกันมาชนะหมดครับ แล้วก็นี่คือหนที่สองที่ทั้งสองทีมต้องชิงแชมป์บอลถ้วยในประเทศกัน หลังจากที่เจอกันหนแรกเป็นรายการลีกคัพนะครับ เชลซีชนะไป สามสอง อย่างไรก็ตามครับ สถิติภาคหลังเชลซีถ้าเกิดเจอกับเลสเตอร์ในลีกค่อนข้างแพ้ทางครับ เพราะว่าไม่ชนะมา หก นัดแล้วครับ เสมอ สี่ แพ้ สอง ห้า ซีซั่นหลังสุดครับ เชลซีผ่านเข้าชิง เอฟ เอ ครับเป็นหนที่ สี่ ซึ่งรวมถึงปีนี้ด้วยนะครับ เป็นหนที่ สี่ สาม หนก่อนหน้านี้ได้แชมป์ไป หนึ่ง แพ้ไป สอง ตอนได้แชมป์คือปี สองพันสิบแปด ชนะแมนยูยุคคอนเต้นะครับ แต่ว่าตอนที่แพ้ก็มีแพ้อาร์เซนอลนะครับ ยุคคอนเต้หนหนึ่ง แล้วก็ยุคของแฟรงค์ลัมพาร์ดอีกหนหนึ่ง แชมป์ เอฟ เอ แปด สมัยของเชลซีมาจากกุนซือต่างกัน แปด คนเลยครับ มาดูกันว่าสมัยที่ เก้า จะเป็นกุนซือคนที่ เก้า ด้วยหรือเปล่า แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เข้าชิงรายการนี้มาแล้ว สี่ ครั้ง ปรากฏว่าเลสเตอร์แพ้หมดเลยครับ ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้นะครับ มาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่านะครับ รายชื่อที่คาดนะครับจาก Who Score Who Score เขาเชื่อว่าคริสเซนเซนจะลงตัวจริงเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าความฟิตจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเช็คอีกทีหนึ่ง เขาให้เกป้าเฝ้าเสานะครับ แล้วก็กองหลังเป็นซิลวา รูดิเกอร์ คริสเตนเซน วิงแบ็คขวา เดฟ วิงซ้าย ชิเวล คู่กลางเป็นกองเต้กับจอร์จินโย แล้วก็ตัวรุกเป็นเมสันเมาส์กับตีโมเวเนอร์ หน้าต่ำ หน้า false nine นะครับ เป็นไคฮาแวร์ตซ์นั่นเอง ส่วนเว็บไซต์ตรีบูน่าครับ ให้มาแบบนี้ครับ แวนเนอร์หน้าเป้าครับ แล้วก็ฮาแวร์ตซ์กับเมาท์ทำเกมด้านหลัง กองกลางเป็นกองเต้กับจอร์จินโย วิงแบ็กชิเวลกับรีสเจม เซนเตอร์รูดิเกอร์ ซิลวา เดฟ แล้วก็เกป้านะครับโดยส่วนตัวของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ เอาอย่างแรกก่อน ประตูกองหลังวิงแบ็กผมว่าผมชอบของตรีบูน่ามากกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดฟเนี่ยจะไปเล่นเป็นเซนจะไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวาก็ต่อเมื่อเจอกับทีมที่ โอ้โห อันตราย แล้วก็เจอกับทีมที่ที่เขาเน้นจู่โจมจากด้านข้างเป็นหลัก ไม่ได้หมายความว่าเลสเตอร์ไม่อันตรายนะ แต่เราเทียบกันนะครับ อย่างเช่นตอนเจอกับ เรอัลมาดริด เรอัลมาดริดเป็นทีมที่มีตัวริมเส้นที่ดี ถูกไหมครับ หรือจะเป็นตอนเจอกับแมนซิตี้ แมนซิตี้ตอนเจอกันใน เอฟ เอ Cup นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเกมลักษณะแบบนั้นเนี่ย เอาเดฟไปเล่นเป็นวิงแบ็คขวาเข้าใจได้ แต่เลสเตอร์ก็แกร่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเลสเตอร์ไม่ได้ขึ้นเกมจากปีกครับ เลสเตอร์เป็นทีมที่ใช้วิงแบ็กมากกว่า ใช้เป็นทิโมธีกัสตานกับริคาโดเปเรรามากกว่า แล้วเขาใช้คู่กองหน้า อีเฮียนาโชกับเจมี่วาร์ดี้ ผมเลยคิดว่าเกมแบบเนี้ยนะครับ ผมว่า เอาเดฟกลับมายืนเป็นเซนเตอร์ ผมว่า work กว่าว่ะ ผมว่า work กว่าการเอาไปยืนเป็นวิงแบ็กขวา แต่จะจัดจริงเป็นยังไง อันนี้เราไม่รู้ล่ะ แต่ส่วนตัวผมว่าใช้เดฟเป็นเซนเตอร์ดีกว่า แล้วก็ริสเจมเป็นวิงแบ็กขวา ส่วนวิงซ้ายเซนเตอร์ตัวที่เหลือตามนี้ครับ เกป้านายประตู confirm จากโทมัสทูเคิลแล้ว กองกลางถ้าเลือกได้จากฟอร์มผมอยากให้เป็นกองเต้กับโควาซิช แต่ถ้าเกิดว่าโควาซิชยังไม่ฟิต ก็อาจจะเป็นจอร์จินโญ่ไม่ก็บิลลี่กิลมอร์ ส่วนตัวรุกเนี่ย ผมรู้สึกว่าพักหลังไม่ค่อยเห็นทูเคิลเอาแวร์เนอร์ไปยืนเป็นเป็นกลางรุกเป็นหน้าต่ำแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าแวร์เนอร์ได้ลงอ่ะ แวร์เนอร์ก็จะได้ลงเป็นกองหน้า ศูนย์หน้าเลยครับเป็นเบอร์เก้าเลยนะครับอันนี้คือระยะหลังคือตอนที่ทูเคิลมาคุมแรกๆมีครับเอาแวร์เนอร์เป็นหน้าต่ำตัวซ้ายเมาส์ตัวขวาลักษณะแบบนี้มีแต่ถ้าใครสังเกตดีๆพักหลังเวลาแวร์เนอร์ลงตัวจริงคือลงเป็นกองหน้าเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าแวร์เนอร์จะออกสตาร์ทเขาก็น่าจะยืนเป็น striker เลยครับส่วนตัวรุกที่ทำเกมเนี่ยผมว่ามีเมสันเมาท์คนนึงแหละอันนี้ตามระบบแล้วทูเคิลเลือกเป็นตัวจริง auto อยู่แล้วนะครับส่วนถ้าเกิดเอาแวร์เนอร์ยืนกองหน้าใครจะยืนกับเมาท์เป็นตัวทำเกมอีกคนนึงก็อาจจะเป็นฮาแวร์ตซ์ก็ได้พูลิซิชก็ได้ซีเยคก็ได้ผมว่าคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้ครับหรือถ้าทูเคิลคิดว่าเกมนี้เจอกับเลสเตอร์ที่เลสเตอร์เขาไม่ได้ดันกองหลังสูงเอาฮาแวร์ตซ์ไปยืนเป็น false nine ไหม แล้วก็ตัวทำเกมคู่กับเมาท์เป็นพูลิซิชหรือซีเยคก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องวัดใจทูเคิลนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ผมรู้สึกว่าอ่ะโอเคแหละ เลสเตอร์อาจจะไม่ใช่ทีมที่ดันลายกองหลังสูงแต่ผมว่าหลังๆมาถ้าตีโมแวร์เนอร์ออกสตาร์ตตัวจริงอ่ะเราก็เก็บผลการแข่งขันที่ดีตลอดเหมือนกันนะครับถูกไหมครับแวร์เนอร์อาจจะชอบยิงนงยิงนกไปบ้างแต่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะสุดเพราะฉะนั้นผมผมก็อยากให้แวร์เนอร์ลงนะ ผมก็อยากให้แวร์เนอร์ลงเป็นแวร์เนอร์เป็นเมสันเมาท์และอีกคนหนึ่งถ้าเกิดถามผมว่าผมอยากให้ใครจริงๆผมชอบพูลิซิชกับฮาแวร์ตซ์มากแต่ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าซีเยคเขาค่อนข้างจะ special กับรายการนี้ ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีในรายการนี้ตอนรอบรองก็ยิงประตูชัย ถูกไหมครับตอนเจอเชฟฟิลด์ก็ยิงได้นะครับแล้วผมว่าซีเยคกับแวร์เนอร์เขาค่อนข้างจะประสานงานกันได้ค่อนข้างดีผมเลยรู้สึกว่าถ้าเอาใจปีเตอร์โบ๊ทนะผมเอาซีเยคเมาแล้วก็แวร์เนอร์ครับ แต่จัดจริงของโทมัสทูเคิลจะเป็นยังไงอันนี้เราไม่ทราบก็เดี๋ยวดูกันนะครับส่วนฟันธงครับ เอาของ บี บี ซี แล้วกันเพราะว่าสกายไม่ได้ฟันธงมานะครับ บี บี ซี ให้ตามนี้ครับ บี บี ซี โดยมาร์คลอเรนสันครับบอกว่าผมคิดว่านัดล่าสุดเชลซีเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะไปเจ็ดคนครับก็เลยแพ้อาร์เซนอลนะครับเสียแต้มสำคัญแต่นัดนี้ทูเคิลจะเลือกชุดที่แกร่งสุดครับสำคัญมากสำหรับเชลซีส่วนเลสเตอร์แม้จะชนะแมนยูได้ในนัดล่าสุดแต่ต้องอย่าลืมว่าแมนยูก็พักตัวหลักหมดเลยผมคิดว่าโรเจอร์สทำผลงานกับเลสเตอร์ได้ดีแต่ไม่แน่ใจว่าดีพอที่จะล้มเชลซีได้หรือเปล่าผมยังคิดว่าเชลซีจะคว้าแชมป์ได้นี่คือโอกาสของพวกเขาเชลซีจะชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนเว็บไซต์ WhoScored ครับให้เป็น เชลซีเฉือน หนึ่งศูนย์ เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันได้ ส่วนความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทครับปีเตอร์โบ๊ทฟันธงไปในฟุตบอลขั้นเทพแล้วแล้วก็ฟันธงไปในสยามสปอร์ตแล้วนะครับว่า เกมใหญ่ๆผมเชื่อใจโทมัสทูเคิลมากคือเกมนี้สูสีมากครับแต่เกมใหญ่ผมเชื่อใจทูเคิลมาตลอด ทูเคิลเพิ่งมาพลาดเกมใหญ่ก็คือนัดเจออาร์เซนอลนี่แหละนะครับส่วนที่เหลือไม่ค่อยพลาดครับอย่างน้อยมีเสมอแล้วผมขอเชื่อใจโทมัสทูเคิลต่อผมว่าเกมนี้เชลซีจะเป็นฝ่ายที่ ครองเกมได้เยอะเป็นหลักแต่โอกาสยิงผมว่าสูสีกันเลสเตอร์น่าจะรอโต้กลับจากความเร็วของอีเฮียนาโชแล้วก็เจมี่วาร์ดี้ส่วนเชลซีครองบอลบุกบุกบุกเข้าไปยิงได้ไม่ได้วัดกันที่ความคมวัดกันที่ความเฉียบขาดวัดกันที่ความสร้างสรรค์ของการทำเกมจากผู้เล่นมิดฟิลด์ด้วยเช่นกัน ผมว่า ผมว่าผมผมยังเชื่อใจทูเคิลแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้านับประสบการณ์การลงแข่งฟุตบอลถ้วยนัดชิงอะไรลักษณะแบบนี้ ผมยังเชื่อว่านักเตะเชลซีเก๋ากว่าครับผมว่าเราอาจจะเฉือนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอันนี้ความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับแต่ฟุตบอลจริงๆมันสามหน้าครับอาจจะเป็นเลสเตอร์ทำได้ดีก็ได้เรื่องพวกนี้มันมันไม่แน่ไม่นอนครับ ไม่แน่ไม่นอนครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้แต่เราเชียร์เชลซีเราต้องอยากให้เชลซีเป็นแชมป์อยู่แล้วและผมคิดว่าเชลซีมีโอกาสเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ เกป้าสู้เขาเว้ยนะครับคราวนี้ครับจากปรีวิวค่ำคืนนี้ครับไปดูข่าวสารอื่นๆกันหน่อยดีกว่าเรื่องนี้คนถามเข้ามากันเยอะเรื่องของโรมันอับราโมวิชนะครับเป็นรายงานจาก The Times นะครับโดยนักข่าวมาร์ตินซิกเลอร์นะครับของ The Times เขาบอกว่าโรมันอับราโมวิชเจ้าของสโมสรเชลซีจะเข้ามาเชียร์ทีมนะครับในนัดชิงชนะเลิศ UCL เจอกับซิตี้ที่สนามเอสตาดิโอโดดรากาวประเทศโปรตุเกสนะครับรังเหย้าของปอร์โตที่ผ่านมาเสี่ยหมีไม่ได้เชียร์เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องวีซ่าของสหราชอาณาจักรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับแต่ว่าจากการที่นัดชิงชนะเลิศนะครับจริงๆถ้าเกิดชิงที่ตุรกีผมว่าเสี่ยหมีก็ไปได้แต่ตอนแรกมันมีก้ำกึ่งครับว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนจากตุรกีที่โควิดเยอะเนี่ยจะมาเล่นอังกฤษหรือว่าโปรตุเกสดีถ้าเล่นที่อังกฤษเสี่ยหมีก็อดดูนะชิงแต่พอ confirm แล้วว่าเล่นนัดชิงที่โปรตุเกส สื่ออย่าง The Times ซึ่งเป็นสื่อคุณภาพสูงนะครับเขาบอกว่าเสี่ยหมีมาชมเกมในสนามนี้แน่นอนครับแล้วก็มาร่วมเชียร์กันได้ซึ่ง UCL ตอนปี สองพันแปด นะครับเสี่ยหมีก็ไปเชียร์ครับแพ้นะครับแต่ปี สองพันสิบสอง เสี่ยหมีก็มาเชียร์และเราคว้าแชมป์ได้ก็ขอให้คนนี้เสี่ยหมีมาเชียร์แล้วคว้าแชมป์ต่อนะครับนักเตะเชลซีสู้กันเต็มที่ครับสู้เพื่อแฟนบอลทั่วโลกแล้วก็สู้เพื่อโรมันอับราโมวิชด้วยนะครับ จากเรื่องของเสี่ยหมีนะครับ อ่ะผมเพิ่มอีกนิดนึงคนถามเรื่อง เอฟ เอ นัดชิงเสี่ยหมีมาชมไม่ได้เพราะเตะที่เวมบลีย์นะครับจากเรื่องของเสี่ยหมีนะครับไปดูกันที่เรื่องของงบประมาณเสริมทัพแล้วกันนะครับก็อันนี้ ข่าวเล่นกันเยอะแต่ผมใช้คำว่าต้องกรองหนักนะครับเพราะว่ามันมาจากเดอะซันครับเดอะซันบอกว่าเชลซีจะให้งบโทมัสทูเคิลซัมเมอร์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ครับเอาไปช้อปปิ้งเลยเป้าหมายหลักที่อยากได้คือเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับแต่ว่าไม่ง่ายเพราะว่าทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาก็ยืนกรานนะครับว่าเขาต้องการจะเก็บเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เอาไว้กับทีมต่ออีกหนึ่งปีนะครับซัมเมอร์นี้อาจจะปล่อยแค่เจดอนซานโช ซึ่งข่าวนี้ผมย้ำอีกทีว่ามาจากเดอะซันนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ากิตติศัพท์ของเดอะซันเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหมผมจะให้แยกแยะแบบนี้นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงเพราะก่อนหน้านี้แมตต์ลอก็เคยรายงานแมตต์ลอเคยบอกว่าซัมเมอร์นี้เชลซีจะมีงบไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับแต่ว่าต้องขายนักเตะออกไปก่อนด้วยนะครับต้องขายพวกแทมมี่โทโมรี่พวกเนี้ยบากาโยโก้พวกเนี้ยขายไปเดี๋ยวได้งบเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่นะครับแต่ว่าของเดอะซันน่ะเขาพุ่งมาเลยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แบบไม่ได้ fix เจาะจงนะครับว่าต้องขายอะไรใครบ้างเพราะฉะนั้นก็อยากให้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับคือเรามีเงินแน่ครับซัมเมอร์นี้แต่ แต่สองแต่แต่แรกคือผมว่าคงไม่ได้ตู้มต้ามแบบสองร้อยล้านปอนด์เหมือนซัมเมอร์ที่แล้ว คือถ้าเกิดเรามองว่าได้งบหนึ่งร้อยห้าสิบและขายนักเตะอีกเนี่ยมันควรจะเป็นสองร้อยบวกแต่ผมว่าไม่ไม่มีทางเป็นเหมือนซัมเมอร์ที่แล้วครับ และแต่ที่สองคืออะไรคือเราต้องได้โควต้า UCL ก่อนด้วยไม่อย่างนั้นงบมันก็หายไปเยอะครับซึ่งโควต้า UCL เราต้องทำทำผลงานให้ดีที่สุดในลีกสองนัดสุดท้ายเจอเลสเตอร์แล้วก็เจอวิลล่าหรือถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาเราต้องพยายามคว้าแชมป์ UCL ให้ได้เพื่อคว้าสิทธิ์กลับไปเล่นในฐานะแชมป์เก่านะครับ จากเรื่องของงบซื้อขายครับมาดูกันที่อนาคตของโทมัสทูเคิลครับเป็นรายงานจากคริสเตียนฟอลนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วมีรายงานจาก Daily Mail ครับว่าเชลซีเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ ให้โทมัสทูเคิลนะครับหลังจากที่ทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งฟอลบอกว่าเป็นความจริงครับเชลซีต้องการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้ทูเคิลสองปีนะครับก็จะคุยหลังจบซีซั่นนี้ซึ่งสัญญาสองปีเนี่ยก็จะทำให้เขาอยู่กับทีมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ นับนับรวมจากออปชั่นเก่าด้วยนะครับที่ โทมัสทูเคิลเซ็นไว้ หนึ่งจุดห้า บวกหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงไหมซึ่งผมว่าจริงนะผมว่าเชลซีน่าจะต่อให้แหละแต่ว่าก็คงต่อแบบหลังจบฤดูกาลก่อนครับก็คือไม่อยากมาเร่งต่อตอนนี้เดี๋ยวจะเสียสมาธิซะเปล่าๆถูกไหมเอาไว้รอจบซีซั่นจบ เอฟ เอ จบพรีเมียร์จบ UCL ค่อยมาคุยกันเพียงแต่ก็มีคนถามผมเข้ามาว่าสมมุติถ้ามันเกิดแบบเคสร้ายแรงสุด top four หลุด เอฟ เอ ไม่ได้ UCL ไม่ได้จะต่อสัญญากับทูเคิลไหมผมก็ยังยืนยันนะครับว่าควรต่อครับเพราะว่าอย่าลืมครับตอนทูเคิลมาคุมคือคุมจากอันดับสิบ ถูกไหมขึ้นมาขนาดนี้สุดยอดเข้าชิง UCL ได้มันก็สุดยอดแล้วครับเพราะฉะนั้นผมว่ายังไงก็ควรต่อสัญญากับทูเคิลไม่ว่าซีซั่นนี้จะจบลงแบบแฮปปี้หรือว่าผิดหวังก็ตามนะครับนี่คือข่าวสารที่ปีเตอร์โบ๊ทนำมาฝากให้วันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งกระเบนเน็บนะครับก็คือยาถ่ายหนึ่งสองสามแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับรวมไปถึงยาธาตุจอมทองไปสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage เลยนะครับทักไปบอกเลยว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทเช่นเดียวกับสปอนเซอร์ใหม่ของผมครับ CBC CAMERA นะครับฝากด้วยนะครับคลองหลวงคลองสามมีบริการรับซื้อขายเทิร์นกล้องมือสองสภาพดีมีบำรุงทำความสะอาดตัวกล้องตัวเลนส์ด้วยราคาไม่แรงครับบริการดีมีหลายสาขาทั่วประเทศฝากกดติดตามถูกใจสนใจทักแชทไปได้เลยครับเนี่ยครับทาง Facebook Fanpage เนี่ยครับทักไปได้เลยบอกว่ามาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับเหมือนกับทางกระเบนเน็บเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนเจอกันไลฟ์หลังจบเกมคืนนี้ขอให้เราได้ฉลองแชมป์กันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย